นิยายวายเรื่อง เป็นแฟน "ยักษ์" บทนำ ยินดีปรีดา นักเขียนโดย ปริยวิศว์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญต้องกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน คลิปนิยายวายเสียงจากช่องนิยายวายฟังฟินฟินกันด้วยนะครับไม่คิดไม่ฝัน ว่าจะมีวันนี้ วันที่ได้มาเป็นแฟน "ยักษ์" ทั้งที่ไอ้หมอนี่ บอกว่าเกลียด พวกที่ชอบไม้ป่าเดียวกันสุดๆแท้ๆเลย จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ มันเริ่มต้นที่ตรงไหนกันนะยาฮู ฮูเล่ เสียงกู่ร้องและเสียงกลอง ดังประสานเสียงกับเสียงเพลงบรรเลงขับขาน ค่ำคืนนี้ เป็นงานเลี้ยงฉลองความสำเร็จอีกขั้นของชีวิตของนักศึกษาเลยก็ว่าได้นั่นก็คือ การได้เป็นตัวแทนของคนทั้งสถาบัน ไปเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศ ได้ทั้งความรู้ ได้ทั้งประสบการณ์ดีๆ ได้ทั้งโอกาสที่จะได้ขึ้นไปสู่จุดสูงสุด และอะไรอีกหลายอย่างมากมาย สิ่งต่างๆที่จะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิต ทุกคนต่างก็ยินดีปรีดา ยกเว้นผม เพราะมันก็จะเหงาเหงานิดหน่อยอะนะ ที่พูดอย่างนั้นก็เป็นเพราะ เพราะอะไรนะเหรอ เพราะคนที่กำลังจะเดินทางไปต่างประเทศที่ว่านั่น คือเพื่อนสนิทของผมเอง เอ้าชน เอ้าชน เอา ชนดิวะไอ้ซุน มึงไม่ยินดีกับกูเหรอวะ เออ ย ยินดี ยินดีสิ ยินดีก็ชนดิวะ เอ้า ชน ไอ้ยักษ์มันยกลำแขนแกร่ง ขึ้นมากอดต้นคอของผม พร้อมด้วยมืออีกข้าง ก็ยกแก้วของมัน ขึ้นชนกับแก้วของผม ที่ถืออยู่ในมือ จนเกิดเสียงดังสนั่น ยินดีก็ทำหน้าให้มันดีๆหน่อยสิวะ ซึมเป็นส้วมเลยนะมึงเนี่ย ก็โถ่เอ้ย จะไม่ให้มันซึมได้ยังไงวะ เพื่อนสนิทของมันจะไม่อยู่แล้วนี่หว่า เฮ้ย กูยังไม่ตายเว้ย กูไปแค่สองปี เดี๋ยวก็กลับมาแล้ว มึง ซีเรียสขนาดนั้นเชียว เปล่าซะหน่อย ถ้าเปล่าก็เอ้า ชน ชนดิวะไอ้ซุน ชน <laughs> ชนชนชน <laughs> มึงเนี่ยนะ ยักษ์มันเติมเครื่องดื่มลงในแก้วของตัวเอง ก่อนจะยื่นมาชนกับแก้วของผมอีกรอบ อีกรอบ และอีกรอบ ไอ้บ้าเพื่อนสนิทของผมคนนี้ มันเป็นคนดื่มหนักมากเอาเรื่องอยู่แล้ว เพราะคนอย่างมัน ทำอะไรก็ต้องสุดทุกเรื่อง เก่งสุด รวยสุด เพอร์เฟกต์สุด และ หล่อสุด ฮะ ส่วนนิสัยก็ หัวร้อนสุด นักเลงสุด โวยวายสุด เสียงดังสุด และ ตัวโตสุด เพราะมันสูง เฉียดร้อยเก้าสิบ เออ ลืมบอกอีกข้อหนึ่งไป เป็นข้อที่สำคัญสุด คือคนอย่างมัน เกลียดพวกชอบ เพศเดียวกัน แบบสุดๆ เกลียดแบบสุดๆ สุดจริงไรจริง ก็เรื่องแบบนั้นน่ะนะ คงเป็นเรื่องที่ยอมรับกันได้ยากอยู่ นั่นละมั้ง <laughs> อ้าวจอนเฮ้ย อย่าแดกให้มันมากนักดิมึง กูขี้เกียจฟัง คนไปนั่งคุยกับคอห่าน เข้าใจไหมเนี่ย เออนะซุน ทั้งปีละมึงเนี่ย เอาจริงๆผมก็ได้แต่บ่นไปงั้น เพราะ รู้ว่าต่อให้พูดยังไง คนอย่างมันก็คงไม่คิดจะฟังหรอก เพราะในใจก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า เพื่อนของเรา มันไม่ใช่เด็กเหมือนเมื่อก่อนแล้ว มันเป็นผู้ใหญ่ และมีความรับผิดชอบมากขึ้นแล้ว ผมถึงไม่ได้บ่นอะไรไปมากกว่านั้น จากนั้นผม ก็ยกแก้วเหล้าของตัวเองขึ้นจิบเบาๆไปตามภาษาของผมบ้าง ไม่ได้ยกซดแบบไม่ลืมหูลืมตาอย่างไอ้ยักษ์มัน วงเล็บ เหมือนกับเพื่อนคนอื่นๆด้วย เฮ้ย ให้ตายเถอะนะ ถ้าถามว่าผมซึมมากไหม ก็ไม่ได้ไม่ซึมมากมายขนาดนั้น รู้อยู่แล้วว่าสักวันหนึ่ง เมื่อจบการศึกษาก็ต้องแยกย้ายกันไปเติบโตอยู่แล้ว วงเล็บ ถึงแม้ว่าจะเรียนด้วยกันมาตั้งแต่ชั้นอนุบาลก็เถอะ ก็ไม่ได้คิดจะตัวติดกันไปยันถึงสถานที่ทำงานอะไรขนาดนั้นหรอก คนเรามันก็มีความฝันไม่เหมือนกัน เพราะงั้น เส้นทางที่เลือกเดินก็คงแตกต่างกันออกไป โดยเฉพาะเรื่อง การเลือกที่จะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิต หรือ ก็คือ คนรัก คำว่าแฟนนั่นแหละ สักวันหนึ่ง เราก็คงต้องมีความรัก และ มีครอบครัวเป็นของตัวเอง ในขณะที่ผมกำลัง มุ่งมั่นจินตนาการ หรือจะเรียกง่ายๆก็คือกำลังติดอยู่ในความคิดฟุ้งซ่านนั่นแหละ ดวงตาเหม่อลอยของผม ก็เผลอ ไปประสานสายตากับใครคนหนึ่งเข้าโดยบังเอิญ แทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่า เขาเองก็กำลังมองมาที่ผม เช่นกัน จนกระทั่ง ผมได้พิสูจน์ความจริงในระดับหนึ่ง โดยการหันไปมองรอบตัว ว่าพอจะมีใคร ที่เขาคนนั้นกำลังตั้งใจสนทนาอยู่หรือเปล่า แต่ทว่าก็เปล่าเลย ไม่มีใครเลยนี่นา จากนั้นผมจึงตัดสินใจหันกลับมาอีกครั้ง ก็ยังคงพบว่าเขายังคงจ้องมองมาที่ผมอยู่ และสิ่งที่น่าตกใจไปมากกว่านั้นก็คือ เขายกมือขึ้นมา ชี้นิ้วเข้าหาตัวเอง ก่อนจะยกมือข้างเดิม ขึ้น หุบนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ เข้าหากันสนิท จากนั้นก็หันมือข้างเดียวกันนั้น ชี้มาทางผม ผมจดจ้องมองดูท่าทางที่เขาพยายามแสดงออกมา พร้อมกันนั้นก็พยายามอ่านปากของเขา ที่พูดไปพร้อมกันนั้น ปากของเขาที่ขยับ คล้ายๆกับกำลังพูดว่า ผมขอจีบคุณได้ไหม ที่ต้องพูดว่าผมแบบนั้น ก็เป็นเพราะว่า เขาคนที่กำลังขอเข้ามาเพื่อจีบผม เขาคนนั้น เป็นผู้ชายเหมือนกันกับผม เนี่ยสิจบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทนำของนิยายวายเรื่องใหม่จากปลายปากกาของปริยวิทย์นะครับ นิยายวายเรื่องนี้เป็นนิยายวายแนวนักศึกษานะครับ ถ้าใครชอบแนวนี้ก็อย่าลืมติดตามรับฟังนิยายวายที่มีชื่อเรื่องว่าเป็นแฟนยักษ์ได้ที่ช่องนิยายวายฟังฟินๆนะครับ ช่องนี้รับรองว่ามีแต่นิยายวายสนุกๆแน่นอนครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ ใครที่ชอบรับฟังนิยายและมีเพื่อนชอบรับฟังนิยายวายนะครับ ก็แนะนำให้ด้วยนะครับ ฝากติดตามรับฟังผลงานของปริยวิทย์ตลอดไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ฝากติดตามรับฟังนิยายวาย ตอนใหม่ได้ในวันถัดไปนะครับ บ๊ายบายครับ